สวัสดีครับอยู่ผม Talkative Channel นะครับ ก็กลับมาครั้งนะครับสำหรับการพูด ถึงบลีชเทพมรณะนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องดาบไฟวิญญาณสายกินพื้นที่กัน ดาบไฟวิญญาณสายกินพื้นที่เนี่ย จะมีคนใช้อยู่4คนนะครับที่ผมได้สังเกตเห็นมาจากในเรื่องคนแรกนะครับก็คือฮิราโกะชินจิ เป็นผู้ใช้ดาบไฟวิญญาณซาคานาเดะนะครับคำปลดปล่อยก็คือจงโค่นล้มซาคานาเดะ ความสามารถนะครับก็คือการให้คนอื่นในรัศมีเนี่ย เห็นโลกเป็นโลกสลับด้านนะครับซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างก็จะเห็นสลับไปหมดเลย แต่ในขั้นของบังไคเนี่ยนะครับก็จะ ทำให้ผู้ที่อยู่โดยรอบเนี่ย ถูกควบคุมให้เข้าห้ามหันกันเองนะครับซึ่งนามของบังไคก็คือซาคานาเดะซาคาชิมะโยโกชิมะฮัปโปฟุซานารินะครับซึ่งอย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับก็คือสามารถทำให้ผู้คนที่อยู่ข้างในเนี่ย ถูกควบคุมให้เข้าห้ามหันกันเองโดยไม่แบ่งแยกศัตรูหรือมิตรหรือพวกพ้องหรืออะไรแต่อย่างใดเลยนะครับ จะโจมตีกันไม่เลิกจนกว่าทุกคนในนั้นจะตายหมดนะครับอยู่เป็นฮิราโกะชินจิที่ ยืนอยู่ในดอกบัวนะครับซึ่งดอกบัวนั้นจะเป็น สิ่งที่ป้องกันความสามารถของดาบวิญญาณนี้ได้นะครับ งั้นเราต่อคนที่2กันเลยก็คือไอเซนโซสึเกะนะครับ ดาบวิญญาณก็คือ เคียวกะซุยเงสึคำปลดปล่อยก็คือจงสลายเคียวกะซุยเงสึ ซึ่งเคียวกะซุยเงสึเนี่ยความหมายก็คือกระจกบุปผาจันทราวารีนะครับความสามารถอย่างที่คนก็รู้กันนะครับคือทำให้ผู้คน โดยรอบเนี่ยเห็นโลกแบบเหมือนอย่างที่ไอเซนต้องการเลยก็คืออยากให้เห็นอะไรก็จะเห็นสิ่งนั้นออกมานะครับ ยกเว้นผู้ที่ถือดาบที่สามารถควบคุมได้ ในส่วนของบังไคนะครับเราก็ไม่ได้เห็นมันซึ่งน่าเสียดายมาก งั้นเรามาคนที่3เลยนะครับก็คืออุราฮาระคิสึเกะนะครับ ดาบไฟวิญญาณคือเบนิฮิเมะเจ้าหญิงโลหิตคำปลดปล่อยก็คือจงล่ำล้อมเบนิฮิเมะความสามารถเนี่ยก็จะไม่ได้เด่นชัดในเรื่อง กินพื้นที่เท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นสายวิถีมารซะมากกว่าโดย ในขั้นของบังไคนะครับก็คือคันนมเบเรกิเบนิฮิเมะอาราตาเนะเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นสายกินพื้นที่อย่างเด่นชัดละ ก็คือ ความสามารถก็คือการเรียกเทพธิดาออกมานะครับและเทพธิดานั้นสามารถควบคุมพื้นที่โดยรอบได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการตัด หรือดัดแปลงหรืออะไรแต่อย่างใดนะครับก็สามารถทำได้หมดเลย โดย ผู้ที่ถูกอยู่ในรัศมีนะครับอุราฮาระก็สามารถ ทำให้ร่างกายอ่อนแอลงได้หรือรักษาให้แข็งแกร่งขึ้นก็ได้นะครับซึ่งเป็น สายสนับสนุนที่ดีมากคนหนึ่งเลยนะครับ งั้นเราต่อกับคนที่4ครับคนที่ผมว่าดาบวิญญาณเนี่ย เก่งที่สุดแล้ว ก็คือเคียวโรคุชุนซุยหัวหน้าหน่วยที่1นั่นเองนะครับ ดาบฟันวิญญาณของเขาเนี่ยก็คือกาเทียนเคียวโคสึนะครับ บุพาสมันกระดูกคลุ้มคลั่งคำปลดปล่อยก็คือ ดอกไม้โปรยปลายในสายลมเทพบุพาลำร้องสายลมแห่งสอนปั่นป่วนมันฟ้ากำสวน เป็นคำปลดปล่อยที่ยาวมากเลยนะครับ ซึ่งความสามารถในขั้นชิคไคเนี่ยครับก็คือ จะเป็นการให้ผู้อยู่ภายในเข้ามาเล่นเกมการละเล่นของเด็กนะครับโดยมี7รูปแบบด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ บุโซโกมะเอื้อมระอาหันษาโดดเดี่ยวนะครับความสามารถก็คือ ทำให้ออกมาเป็นสร้างออกมาเป็นลมพายุออกมาได้นะครับ ซึ่งได้ใช้ตอนสู้กับ ควินซี่องครักษ์นั่นเองนะครับ งั้นมาใน รูปแบบที่2เนี่ยนะครับก็คือ คางเงโอนิอสูรเงา เป็นการ สามารถควบคุมเงาโดยรอบได้นะครับก็คือโรคุเนี่ยสามารถเข้าไปอยู่ในเงาออกมาจากเงาหรือฟันอะไรก็ได้จากเงานะครับ ส่วนของขั้นที่3นะครับก็คือ ทาคาโอนินะครับ ก็คือเป็น อสูรสูงนั่นเอง ก็คือการ ที่ใครอยู่สูงกว่าในพื้นที่นั้นน่ะก็คือจะเป็นคนที่ชนะในเกมเด็กนั่นเองนะครับ งั้นในรูปแบบที่4นะครับก็คือ อิโรโอนิอสูรสีก็คือเอโรคุเนี่ยจะสั่งให้ผู้ที่อยู่ใน รัศมีเนี่ยเลือกสีออกมา1สีนะครับ และถ้าสีนั้นมีอยู่ในตัวศัตรูก็สามารถฟันและทำความเสียหายได้อย่างรุนแรงมากขึ้นตามปริมาณสีในเสื้อในร่างกายตนเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างโกงเลยนะครับ ในส่วนของอันที่5นะครับก็คือดารุมะซังกะโคโรนดะนะครับก็คือเป็นการเล่นดารุมะซังของคนญี่ปุ่นเขานะครับก็คือเป็นการวิ่งไล่จับมันของบ้านเรานั่นแหละครับ ซึ่งคนที่ถูกจับก็ถือว่าจะแพ้ไปและโดนคิราคุโจมตีนะครับ งั้นมาถึงรูปแบบที่6แล้วนะครับก็คือ คาเงโอโรโอะเงาเคลื่อน จะเป็นการที่เคียวราคุเนี่ยสามารถ ควบคุมให้คู่ต่อสู้เห็นตัวเองมีร่างแยกออกมาได้นะครับก็คือ มันเป็นแรงดันวิญญาณที่หลงเหลือของเคียวราคุอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ในส่วนของรูปแบบที่7นะครับ7นะครับก็คือยูบิกิริเฉือนนิ้วก็คือใครที่พูดโกหกก่อนเนี่ยครับก็จะโดนทำให้เป็นอัมพาตขึ้นไปเรื่อยๆจนถ้าโกหกครบ3ครั้งก็จะตายนะครับ ซึ่งในการเล่นที่8เนี่ยครับก็คือคาโกเมะนั่นเองนะครับซึ่งถ้าโจมตีเนี่ยไม่ได้โผล่มาในเรื่องหลักอย่างไรนะครับแต่โผล่มาในเกมบีด เทพมรณะนะครับซึ่งอาจารย์คุโบะได้เขาก็ได้บอกเองนะครับว่ามันมีอยู่จริงๆแต่ไม่ได้บอกว่ามันทำอะไรได้นะครับ งั้นเรามาต่อในเรื่องของบังไคของเคียวโรคุชุนซุยกันเลยนะครับ ก็คือไกเทนเคียวโคสึคารามัสึชินจูนะครับความหมายก็คือบุปผาสวรรค์กระดูกคลุ้มคลั่งเคียงตายใต้สวนแห้งกรังนะครับ ซึ่งเคียวโรคุจะไล่ออกมาเป็นบทกลอนนะครับ ซึ่งทำให้คนที่อยู่ข้างในเนี่ยได้รับผลกระทบตามบทกลอนนั้นด้วยนะครับ มีอยู่อย่างน้อยก็4รูปแบบที่เราได้เห็นกันนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือ คาเมไรชิซุโนะมาตาจิไอ ความลังเลของบาดแผลร่วม ซึ่งก็จะเป็นการที่ ผู้ที่อยู่ข้างในนะครับ จะถูกบาดแผลของคู่ต่อสู้โผล่ปรากฏในร่างกายของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่า ถ้าตัวเคโรคุเนี่ยบาดเจ็บมากๆและใช้ท่านี้ก็คือถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เลยนะครับ ในส่วนของรูปแบบที่2นะครับก็คือ ซังกิโนะชิโตเนะหมอนแห่งความละอายนะครับ ก็คือ ผู้ที่โดนใช้ท่านี้เข้าไปนะครับ ก็จะเกิดเป็นบาดแผลและมีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่ง ทำให้เกิดความเสียหายความเจ็บปวดค่อนข้างมากเลยนะครับ บทที่3นะครับก็คือ ดันเกียวโนฟุจิห้วงลึกซึ่งไร้ชีวิตนะครับ ก็คือจะเป็นเคียวโรคุเนี่ยจะสร้างห้วงน้ำออกมา ซึ่งมีขนาดใหญ่มาก และใครที่แนะนำหมดกล่องก็จะตกลงไปตายในนั้นนะครับ ซึ่งผมว่าเป็นการตัดแรงดันวิญญาณของทั้งสองฝ่ายได้ดีเลยนะครับ ในส่วนของท่าที่4ท่าสุดท้ายนะครับ เป็นท่าปิดฉากของเคียวโรคุเลยก็ว่าได้ ก็คืออิโตคิริบาซามิชิโตเนะโนโนโดบุเอะ กรรไกรสะบั้นสายใยลำคออาบเลือดนะครับ ก็คือจะเป็นการที่เคียวโรคุได้สร้างได้ที่เกิดจากแรงดันวิญญาณออกมาและทำการ สามารถ ตัดคอคู่ต่อสู้ได้นะครับ ซึ่งถ้าถูกตัดคู่ต่อสู้ก็จะถือว่าได้ตายไปแล้วนะครับ ซึ่งเคียวโรคุเนี่ยครับถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งเลยนะครับ นั้นก็ในเรื่องของดาบวิญญาณและบีวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ งั้นผมขอมาพูดถึงเรื่องคลิปในวันนี้ก่อนนะครับ ทุกคนก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเรามีการทำ intro ขึ้นมานะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะชอบใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีใครอยากให้ผมเปลี่ยนเพลงหรือเปลี่ยนแนวการตัดต่อก็สามารถบอกได้นะครับ เพราะผมก็เพิ่งเริ่มหัดเหมือนกันนะซึ่งนั่นก็นั่นแหละเป็นเหตุผลที่ทำให้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิป คือผมฝึกตัดต่อพวกนี้อยู่นั่นแหละ แล้วก็ คลิปนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ผมสามารถตัดต่อตัวคลิปอะครับ ให้ทันได้ไหม ในการที่จะลงวันพุธนะครับ ถ้าลงหลังจากนั้นก็ขออภัยด้วย ผมจะพยายามตัดต่อเอารูปขึ้นมาไม่ใช้การเลื่อนรูปเหมือนตอนสมัยก่อนแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับสำหรับคลิปในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย